สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างใต้คลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเป็นไพ่ขึ้นมาว่า5ไม้เท้านะครับไพ่5ไม้เท้าหรือ Five of Wands เป็นภาพของกลุ่มคนเห็นไหมครับที่เขาไปต่อสู้กันนะครับเพราะฉะนั้นใครหลายคนเนี่ยจะมีความรู้สึกที่ขัดแย้งความคิดที่ตรงข้ามกับความรักของคนที่คุณรัก เช่นคุณอาจจะรักเขามาก เขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณรักเขา เขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณทำหลายอย่าง เพราะฉะนั้นไพ่5ไม้เท้าไปนี้บอกว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับตอนนี้เราสองคนหรือคนที่คุณรักความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับมีปัญหาเรื่องความรักที่เราเข้าใจกันยาก หรือไม่เข้าใจกัน หรือมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรือมีใครหลายคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือ1ไม้เท้า แต่คุณก็ยังคงจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังนั่งอยู่ตรงนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงก้อนหินเห็นไหมครับ และมีไม้เท้าอยู่ตรงข้างๆกายเขา เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่จะเข้ามาในแทรกกลางระหว่างคุณเนี่ยนะครับ หรือเข้ามาต่อสู้หรือเราอาจจะไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันเนี่ย ชาวราศีมังกรก็ยังเลือกที่จะนั่งอยู่ตรงนี้ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ คนที่ยังรักอยู่ตรงนี้ ก็คือชาวราศีมังกรที่ไม่เคยไปไหนเลย เพราะใฝ่ฝันว่าก้อนหินอันนี้มันจะแตกสลาย หัวใจของเขาจะเปิด คนที่เย็นชาหมายถึงความเย็นชา ความเฉยชาหรือคนที่เย็นชาเนี่ยจะกลับมารักกันจะกลับมารู้สึกถึงความมั่นคง ที่เราเป็นแบบเสมือนไม้เท้าอันนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งไม้เท้า Eight of Wands บอกความรู้สึกของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณก็คงอยากจะบอกคนที่คุณรักให้เขารู้ว่าต่อให้ใครจะก็ตามที่เข้ามายุ่งระหว่างกันสองคน นะครับหรือจะต้องแข่งขันกับใครหรือเราจะไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเบาะแว้งไงกันก็ตาม ต่อให้ฉันจะเหนื่อยหรือฉันจะหมดแรงก็ตาม ฉันก็ยังมีหัวใจเพื่อรักคุณ เพื่อให้คุณเห็นว่าหนึ่งไม้เท้าอ่ะเราจริงจังนะ เรามั่นคงนะ เรารักเขาจริงๆนะ และไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นรูปของปราสาทอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราใฝ่ฝันที่จะสร้างครอบครัวใฝ่ฝันที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักนะครับแม้บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำนั่นแหละเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้5ไม้เท้ากับ Eight of Wands อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีมังกรกับคนที่คุณรักทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นปัญหา แต่ความจริงแล้วทุกอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยก็อยากให้เขาเข้าใจว่าเราน่ะทำไปเพราะรักทำไปเพราะต้องการทำไปเพราะอยากจะให้เขารู้ว่าเราเนี่ยมั่นคงรักเขาอยากมีครอบครัวอยากจะมีบ้านอยากจะอยู่ปราสาทหลังเดียวกันนะครับอยากจะอยู่แบบอนาคตร่วมกันที่มันดีๆสร้างอะไรไปด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเราคงอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งเปิดใจหรือว่ารับฟังเข้าใจความรู้สึกของเราบ้าง ก็เพียงพอแล้วแหละ และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Star เข้ามานะครับสำหรับชาวราศีมังกรหลายท่านคนรักของคุณเนี่ยผมคิดว่าเขายังมีความเมตตาให้คุณอยู่ เพราะฉะนั้นเกิดใครทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Star มันคือเครื่องหมายแห่งการฟื้นฟูดวงดาวแสงสว่างเห็นไหมครับกับความเจ็บปวดกับความเสียใจผู้หญิงคนนี้หมดแรง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้หญิงผู้ชายที่มาดูคลิปนี้รู้สึกว่าหมดแรงอะนะครับคลิปนี้ดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะครับผม ความจริงผมไม่ต้องพูดก็ได้นะไพ่ขึ้นมา The Star เข้ามานะครับหมายความว่าคนที่เจ็บคนที่เสียใจคนที่เหนื่อยล้าเนี่ยเห็นไหมครับยังมีโอกาสยังมีดวงดาวยังมีความหวังให้คุณอยู่เพราะฉะนั้นเกิดใครมีปัญหาคนที่คุณรักไม่เข้าใจกันนะครับคุณควรจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้หรือเขาจะท้อกับคุณไปบอกเลิกบอกลาคุณไปเราควรจะต่อสู้ต่อไหมเราควรจะพยายามต่อไหมแน่นอนครับคุณอาจจะหมดแรงเหมือนกับผู้หญิง3คนเห็นไหมครับสองไพ่ใบนี้ที่ต้องต่อสู้ที่ต้องเหมือนกับหมดแรงนั่งพักนะครับแต่ไพ่เห็นไหมครับว่าดวงดาวมันยังอยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรทั้งหมดทั้งมวลว่าคุณยังมีโอกาสนะเขายังเมตตาคุณยังมีคนรักที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณคุณยังมีคนรักที่เขายังเมตตายังห่วงใยคุณอยู่แต่คุณเอาแต่ด้องจมอยู่กับน้ำตาหรือความเจ็บปวดเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจกันก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำที่สุดคือไพ่ขึ้นมานะครับมันคือการเอื้อมมือหรือการติดต่อการพูดคุยหรือการทางถามเขาไปดูห่วงใยเขาไปดูใครที่ยังรักอยู่ใครที่ยังรู้สึกว่ายังไปไหนไม่ได้ยังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งไม้เท้ากับ The Star พยายามทำให้มันเต็มที่พยายามทำให้ถึงที่สุดพยายามทักไปก่อนเลยแล้วสุดท้ายมันต้องจบจริงๆหรือเลิกกันจริงๆหรือเขาไม่เอาเราแล้วจริงๆหรือเขาจะตัดสินใจจะเลิกจริงๆเนี่ยอย่างน้อยมันคือการที่ทำให้เขาเห็นว่าเรารักเขามั่นคงจริงจังกับเขาแค่ไหนนะครับทำให้มันเหมือนกับไม่มีทางไม่มีโอกาสไม่มีความหวังแล้วจริงๆอ่ะมืดบอดแล้วจริงๆอ่ะแล้วค่อยไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Fool เข้ามาความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านคุณอาจจะมีพบเจอความรักที่เป็นเด็กกว่าอายุน้อยกว่าหรือชาวต่างชาติซึ่งเป็น The Fool เข้ามาคุณอาจจะพบเจอคนรักที่เขาเหมือนกับ ทะเลาะกันก็เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักกันน่ะเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเพราะฉะนั้นเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเรารักกันแต่ไม่สามารถที่จะเป็นคู่กันหรือว่าเป็นแฟนกันหรือคบกันอย่างมั่นคงได้เนี่ยขอทำนายเลยว่าเขาก็ยังไม่มั่นคงกับคุณต่อไปนะครับเขาก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณต่อไปเพราะอะไรทำได้แค่เพียงเหมือนกับ The Star เข้ามากับหนึ่งไม้เท้าทำได้แค่เพียงเฝ้ารอแหละว่าเมื่อไหร่เขาจะพร้อมด้วยความรักด้วยความจริงใจด้วยความเมตตาที่เรามอบให้กับเขาไปแล้วเขาก็เมตตาเรากลับคืนมานั่นเองเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจะดูว่าคุณเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนค่อนข้างจะมีเสน่ห์มีโอกาสที่มีความจริงจังความรักเป็นคนที่ take care ใส่ใจช่วยเหลือดูแลคนที่คุณรักเสมอและมั่นคงเสมอเลยเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแต่เขารู้แหละว่าคุณจริงใจกับเขาเพราะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นราชินีถือถ้วย หรือว่า Queen of Cup เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาถือถ้วยไว้ในมือแล้วเขานั่งอยู่ตรงนี้มานานแล้วไม่ยอมไปไหนสักทีนึงใครหลายคนอาจรู้สึกหมดแรงเหนื่อยทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้นะร้องไห้เจ็บปวดเสียใจแต่ทำไมถึงไม่ไปไหนสักทีนึงเพราะไพ่ควีนถือถ้วยไปนี้บอกว่าคุณอาจจะลงใจไปแล้วรักเขาไปแล้วเทใจไปให้เขาแล้วนะครับและเขาสัมผัสได้ว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณเป็นคนที่จริงใจมีอะไรก็บอกคนที่คุณรักหมดมีอะไรก็บอกเขาไปหมดมีอะไรก็ให้เขาไปหมดมีหัวใจดวงเดียวก็ให้เขาหมดทั้งใจอ่ะไม่เคยเหลือเผื่อใจไปเลยมีอะไรก็บอกเขาไปหมดมีอะไรก็ ให้เขารู้หมดเลยเกี่ยวข้องกับตัวเราเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของชาวราศีมังกรที่เขารู้แหละว่าคุณเป็นผู้หญิงที่รักเขามากเป็นผู้หญิงที่จริงใจทุ่มเทกับเขามาตลอดเขาอาจจะเลยทำให้รู้สึกเนี่ยบางทีเขาอาจจะลืมแคร์คุณไปบางทีเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนเพราะฉะนั้น The Fool ไปนึกว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณรักเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ เข้าใจความรู้สึกที่คุณให้เขาไปด้วยความรู้สึกที่มีค่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วยสำหรับชาวราศีมังกรหลายท่านผมขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดมันคือความสุขจะเห็นภาพของผู้หญิงคนที่ใส่ชุดสีขาวอยู่เห็นไหมครับแต่เขานั่งกอดเข่าถ้าใครรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้เขาไม่ชัดเจนกับเรามานับ1ปีแล้วเขาไม่ชัดเจนกับเรามานานแล้วมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางมองเราเป็นของตายเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าให้หยุดเถอะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไพ่ที่ขึ้นมา9ถ้วย มันคือผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขผู้หญิงที่ความสัมพันธ์ที่เกิดยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่ถ้าคุณยังมีความสุขทำและเสียใจมันก็คุ้มค่านะถ้าคุณยังรักเขาอยู่ต่อให้สุดท้ายคุณต้องเสียใจหรือเจ็บปวดเนี่ยทำดีกว่าไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นไพ่9ถ้วยใบนี้ว่ามันคือความสุขที่ระหว่างคุณ2คนที่มีให้แก่กันเนี่ยมันคือความรักมันคือความสุขจริงๆแต่สุดท้ายต่อให้จะไม่ใช่ครอบครัวจะไม่ใช่บ้านจะไม่ใช่แต่งงานกันจะไม่ใช่รักกันเนี่ยอย่างน้อยมันคือไพ่9ถ้วยอ่ะมันคือผู้หญิงความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเห็นไหมครับที่รักใครด้วยความรู้สึกที่มันจริงใจบริสุทธิ์ดีที่สุดนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำชาวราศีมังกรทุกท่านเลยไพ่ใบต่อมานี่คือไพ่ของการทำนายดวงชะตาเรื่องของอนาคตในเดือนมิถุนายนแล้วก็ การแนะนำอย่างที่ผมบอกไป The High Priestess สำหรับใครก็ตามถ้าเกิดเป็นผู้หญิงคนนึงที่นั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วเนี่ย นั่งรอเขาจนเหมือนกับตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วกลายเป็นไว้อะไรกลายเป็นเหมือนกับคนที่อยู่ในความหม่นหมองความเศร้าอยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขเนี่ยอยู่กับเขาแล้วเหมือนกับไพ่ The High Priestess อะเฝ้ารอเขามาเกิน1ปีแล้วผมแนะนำว่าควรพอเพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้ว่าถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์เจ็บปวดเสียใจเขาทิ้งเราไปเกิน1ปีแล้วเนี่ยไม่ต้องคาดหวังการรอคอยแล้วนะเพราะคุณจะมีโอกาสเจอความรักที่เป็น The Star เข้ามา The Fool เข้ามาคุณมีโอกาสพบเจอชาวต่างชาตินะครับหรือเด็กกว่าคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่เหมือนกับ The Star การเมตตาการอุปถัมภ์เข้ามาหาชาวราศีมังกรนั่นเองแล้วไพ่ขึ้นมา Queen ถือถ้วยกัน1ไม้เท้าใครที่เจอความรักที่มันหมดแรงเจอความรักที่มันเสียใจมาหรือเจ็บปวดมาเนี่ยจะเจอความรักเข้ามาใหม่ผ่านกลุ่มสังคมกลุ่มโซเชียลสังคมออนไลน์หรืออะไรก็ได้เช่นกันหรือกลุ่มเพื่อนก็ได้นะครับซึ่งไพ่ขึ้นมา Queen ถือถ้วยเข้ามาคุณมีความรักที่มันบริสุทธิ์คุณมีหัวใจที่มันมีค่าแต่เพียงแค่1ไม้เท้าอะหาความรักหาบ้านที่หาครอบครัวที่มันอยากจะมีเราที่ที่เป็นของเราจริงๆนั่นแหละเพราะฉะนั้น The High Priestess คือการแนะนำใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ที่ของเราอะไปยืนอยู่ข้างๆเขาแต่ไม่มีตัวตนไปรักเขามากๆแต่เหมือนกับเราไม่มีความหมายอะไรอะควรจะพอนั่นเองผมแนะนำแบบนั้นจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่เพราะนี่คือการอ่านดวงทั่วๆไปนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Three of Cups หรือไพ่3ถ้วยไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณยังคุยกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่ผมแนะนำว่าควรจะปรับความเข้าใจควรจะค่อยๆคุยกันไปถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาคุยคนโสดนะครับหรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังรักกันยังคุยกันอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้ว่าให้คุยกันแบบเพื่อนไปก่อนให้รู้จักกันไปก่อนให้ทำความรู้จักกันให้ดีไปก่อนให้คุยกันดีก่อนแล้วค่อยไปถึงมองถึงความรักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณสองคนคนรักที่เลิกกันไปหรือมีปัญหากันไปยังติดต่อยังพูดคุยกันอยู่ก็พยายามคุยกันต่อไปนะครับให้โอกาสเขานะครับในการลองคุยกันดูว่าเขาจะดีขึ้นไหมเขาจะมองเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าเขาจะเห็นเราเป็นคนที่คุยกันแล้วรู้สึกดีหรือเปล่าเขาจะใส่ใจเราบ้างหรือเปล่าห่วงใยเราบ้างหรือเปล่าหรือปล่อยให้เรารอแบบนี้ตลอดถ้าใครรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนน่ะแค่เพื่อนยังไม่รู้สึกว่าเป็นได้เลยเนี่ยก็ออกมาเถอะ นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Knight of Swords หรืออัศวินถือดาบเข้ามานะครับไพ่ใบนี้จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือดาบไว้ในมือเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับคุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจมาแต่คนคนนึงเนี่ยเขาจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเขาถือดาบไว้ในมือเพราะฉะนั้นคนรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณรักเขามากแค่ไหนคุณเทใจให้กับเขาแค่ไหนคุณห่วงใยคุณทำไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อต่อสู้เพื่อเขานะเพราะรักเขานะจนบางทีเราอาจจะรู้สึกหมดแรงอะแต่ไม่ได้หมดรักอะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบเขาจะรู้ก็ต่อเมื่อเขาเสียคุณไปเพราะฉะนั้นอัศวินถือดาบใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรักที่เลิกลากันไปไม่เกิน1ปีคนรักที่มีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาขอโทษกลับมาขอเข้าใจคุณหรือกลับมาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเขาคุยกับเขารู้เรื่องเป็นคนที่จริงใจกับเขาหรือคนที่รักเขามากที่สุดนั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า6ไม้เท้าสำหรับใครก็ตามไม่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเกิดเป็นฝ่ายที่ทำผิดล่ะเป็นฝ่ายที่ไม่ดีล่ะหรือเป็นฝ่ายที่โสดอยู่หรือคนความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นมาว่า Six of Wands หรือ6ไม้เท้าไพ่ใบนี้คือบทสรุปความรักชาวราศีมังกรหลายท่านว่าไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดเลิกกันไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ย1ปีโดยเฉพาะ1ปีเนี่ย6ไม้เท้ารีบตามเขาก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปรีบตามเขาก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นไพ่6ดาบ ถ้าเกิดมันเกิน6เดือนแล้วเขาไปจากเราเกิน6เดือนแล้วเนี่ยไม่ต้องไปตามเขาแล้วนะอาจจะสายเกินไปสำหรับคนที่อยากจะขอโทษหรือคนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือคนที่อยากจะเหมือนกับกลับไปเดินเส้นทางเดียวกันอยากจะกลับไปต่อแต่จะกลับไปคุยดีกับใครสักคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไพ่6ไม้เท้าหรือ6ดาบเนี่ยคือไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรที่เขารู้สึกกับคุณว่าถ้าเกิดมันเกิน6เดือนเนี่ยเขาอาจจะเป็นไพ่ The Fool เข้ามาคุณอาจจะรู้จักชาวต่างชาติหรือคนที่เป็นเด็กกว่าหรือคนเจ้าชู้หรือว่าคนที่เหมือนกับอิสระโลกส่วนตัวสูงหรือคนที่มีเหมือนกับเขา friendly น่ารักอยู่ใกล้แล้วมีความสุขเนี่ยถ้าคุณจะจับคนคนนี้ได้เนี่ยอย่างเดียวที่เราจะจับเขาได้อย่างเดียวก็คือการที่เหมือนกับ1ไม้เท้า อย่าไปไหนรอให้เขากลับมานะครับหรือการที่เหมือนกับจริงจังมั่นคงทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเราเห็นว่าเขาเนี่ยมีค่าเขาก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณอาจจะพบเจอกับชาวต่างชาติหรือนักเดินทางหรือใครก็แล้วแต่นะครับชาวราศีอะไรก็ตามแต่มันคือความรักที่ถ้าคุณยังการใครสักคนให้หยุดอยู่กับคุณหรือเขารักคุณหรือเขาแคร์คุณน่ะคุณควรจะรักและแคร์เขาก่อนที่เขาจะเดินจากคุณไปอีกนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาถามว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยรู้สึกไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาว่า10เหรียญ นะครับเขารู้แหละว่าคุณเนี่ยคือคนที่รักเขามากเป็นคนที่เข้าใจกันเป็นไพ่10เหรียญหมายความว่าอบอุ่นหัวใจเขารู้ว่าเขารักคุณเขารู้ว่าคุณรักเขาเขารู้ว่าที่ผ่านมามันคือความรู้สึกที่มันเป็นการคุยกันแบบผู้ใหญ่คบหากันด้วยความจริงจังมั่นคงช่วยเหลือกันทำอะไรเหมือนกันอ่านหนังสือเรียนรู้กันซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีอะเพียงแต่ว่าเขายังสงสัยอยู่ว่ามันคือ The Fool หรือเปล่ามันคือความรักที่พร้อมจะชัดเจนแล้วหรือยังมันคือความรักที่มั่นคงดีที่สุดสำหรับเขาแล้วหรือยังคุณยังรักเขาจริงๆหรือเปล่าคุณจะต่อสู้เพื่อเขาหรือเปล่าหรือเป็นปัญหาที่ยังต่อร้องต่อเถียงทะเลาะไม่เข้าใจกันอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา6เหรียญ คนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าเขายังรู้สึกกับคุณอยู่นะครับแต่ภายใน6เดือนเท่านั้นนะเพราะ6เหรียญกับ6ดาบนะครับมันจะค่อยๆจางหายไปเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาอาจจะรักคุณแต่ไม่รักเท่ากับที่คุณรักเขาหรอกเพราะฉะนั้นความรักคุณจะให้คน2คนเนี่ยมันรักเท่ากันได้เลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องค่อยอาศัยการที่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆรักษาค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆดีขึ้นไปนะครับและไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรเขียนว่า Nature Communication ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีมังกรเดือนมิถุนายนว่าปล่อยความรักของคุณกับเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับธรรมชาติเป็นเหมือนกับเรื่องที่จะควรจะเป็นน่ะปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันอย่าไปฝืนอย่าไปพยายามทำมากเกินไปน้อยไปต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้พยายามทำอย่างมีความสุขพยายามเข้าใจธรรมชาติของความรักว่าถ้าเกิดคนรักกันเนี่ยเราทำให้ดีที่สุดเรารักเข้าไปแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไรเนี่ยอย่างน้อยมันก็คือความรักที่มาจากหัวใจของเราจริงๆมันก็คือตัวของเรามันก็คือธรรมชาติของเรา นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างคลิปแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ